รวมความรู้ด้านนิติศาสตร์ สร้างภูมิคุ้มกันภัยด้วยกฎหมายใกล้ตัว กับรายการจุฬานิติมิติ โดยคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้ท่านกำลังรับฟังรายการ ลอจุฬานิติมิติ พื้นที่ส่งต่อมุมมองทางด้านกฎหมาย จากคณาจารย์ประจำของคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในกฎหมายด้านต่างๆค่ะ
รายการลอจุฬานิติมิติ ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางจุฬา Radio Plus หรือสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉัน นางสาวณิชกมลพาชื่น นิสิตชั้นปีที่หนึ่ง คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
และดิฉัน นางสาวอติกานต์ สิงห์สถิตย์ นิสิตชั้นปีที่หนึ่ง คณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พวกเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
วันนี้พวกเราก็จะนำท่านผู้ฟังมาพบกับประเด็นทางกฎหมายที่น่าสนใจอีกเช่นเคยค่ะ โดยประเด็นที่เราจะพูดกันถึงวันนี้ คือกฎหมายนวัตกรรม และอนาคตมหาวิทยาลัยไทย พระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ประโยชน์ ผลงานวิจัยและนวัตกรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ TRIUP Act ค่ะ โดยกฎหมายนี้มีเป้าหมายเพื่อปลดล็อกงานวิจัยไม่ให้หยุดอยู่บนหิ้ง แต่ไปสู่การใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงทั้งเชิงพาณิชย์และเชิงสาธารณะ และยังถูกเปรียบเทียบกับ Bayh-Dole Act ของสหรัฐอเมริกา ที่เป็นแรงบันดาลใจสำคัญ และวันนี้เราก็ได้มีผู้เชี่ยวชาญมาร่วมพูดคุยกันค่ะ โดยในวันนี้พวกเราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ภูมิศิริ ดำรงวุฒิ อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาเป็นแขกรับเชิญ เพื่อให้ความรู้ทางด้านกฎหมายในประเด็นนี้กันค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นอยากรบกวนให้อาจารย์เล่านิดนึงค่ะว่า พระราชบัญญัติ TRIUP Act เกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วก็มีที่มาอย่างไรเหรอคะ
อาจจะต้องเล่าย้อนกลับไปไกลนิดหนึ่งนะครับ จริงๆแล้ว ต้นตอเนี่ยแม่แบบมันมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราก็รู้กันดีว่าเขาเป็นผู้นำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกนะครับ รัฐบาลเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับประเด็นเรื่องการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยี และหนึ่งในสิ่งที่เขาทำก็คือเขาให้แกรนต์นะครับหรือว่าให้ทุนสนับสนุนเนี่ยกับพวกมหาวิทยาลัยนะครับหรือสถาบันวิจัยสถาบันการศึกษาเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับแต่ผลก็ปรากฏว่า มีทุนก็จริงนะครับมีงานวิจัยเกิดขึ้นมากมายก็จริงนะครับแล้วก็มีทรัพย์สินทางปัญญาโดยเฉพาะประเภทของสิทธิบัตรเนี่ยเกิดขึ้นมากมายก็จริงแต่ว่า มันมีการนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์น้อยมากๆนะครับ ก็ไม่เกิด Impact เกิดขึ้นนะครับดังนั้นเมื่อประมาณสักปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ นานมากแล้วสมัยอาจารย์ยังไม่เกิดนะครับ รัฐบาลเนี่ยก็ตัดสินใจว่าเออต้องมีการออกกฎหมายขึ้นมานะครับเพื่อที่ทำให้ นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์งานวิจัยนะครับที่ถูกกองนะครับหรือถูกดองอยู่นะครับอยู่บนหิ้งเนี่ยมีการนำมาใช้ประโยชน์นะครับโดยบอกว่าเออแต่เดิมเนี่ย ออพอมีงานวิจัยมีสิทธิบัตรมีอะไรเกิดขึ้นแล้วเนี่ยคนที่ให้ทุนนะครับก็คือรัฐบาลเองเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นเจ้าของแล้วก็นำมาบริหารจัดการแต่มันไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็เลยบอกว่าอ๋อถ้างั้นตัวมหาวิทยาลัยตัวสถานสถาบันการศึกษานะครับหรือสถาบันการวิจัยเนี่ย เอานวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์นะครับที่อาจจะมีการคุ้มครองโดยทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆด้วยเนี่ย เอาไปเป็นเจ้าของเองนะครับแล้วก็เอาไปบริหารจัดการเองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สำหรับสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยใหญ่ๆนะครับอย่างที่เป็นคลัสเตอร์นะครับอย่างเช่นแถว ทางแคลิฟอร์เนียก็จะมีสแตนฟอร์ดเบิร์กลีย์ใช่ไหมครับเขาก็มีการพัฒนานะครับ ecosystem รอบๆมหาวิทยาลัยกลายมาเป็น Startup Valley นะครับหรือว่าเป็น Silicon Valley ที่เราเห็นกันในปัจจุบันมีการนำ tech นำอะไรมาใช้แล้วก็กลายเป็นบริษัทใหญ่ๆอย่าง Google เนี่ยก็เกิดจาก การนำงานวิจัยนะครับจากสแตนฟอร์ดเนี่ยมาพัฒนาเป็นธุรกิจนะครับหรือทางฝั่ง East นะครับฝั่งตะวันออกก็มี เอ็ม ไอ ที มีอะไรอย่างเงี้ยครับที่มีการพัฒนานะครับบริษัทสตาร์ทอัพในบอสตันนะครับโดยโดยเฉพาะไอ้บริษัทกลุ่มที่เป็น biotech ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมากมาย นะครับนี่ก็เป็นต้นกำเนิดจากประเทศสหรัฐอเมริกาของไทยเองก็เหมือนกันนะครับในไทย รัฐเนี่ยให้ความสำคัญกับงานวิจัยแล้วก็เห็นว่างานวิจัยทางฝั่งภาคเอกชนหรืออุตสาหกรรมเองอาจจะมีน้อยรัฐก็อัดเงินวิจัยเข้าไปให้กับมหาวิทยาลัยแต่ผลที่เกิดขึ้นก็คล้ายๆกับอเมริกาเมื่อสมัย สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อนก็คือ งานวิจัยเนี่ยมีขึ้นมาก็จริงแต่ไม่ถูกนำมาใช้ประโยชน์ไม่มี Impact จริงๆในตลาดหรือว่าในเศรษฐกิจสังคมที่เรามองเห็นได้นะครับก็เลยมีต้นกำหนดว่าเออถ้างั้น เอ่อรัฐเนี่ยพยายามจะใช้โมเดลของสหรัฐอเมริกาดีกว่าคือมีการเอ่อออกกฎหมายนะครับเพื่อกำหนดให้ ถึงแม้ว่าเงินเนี่ยในการให้ทุนวิจัยเนี่ยจะมาจากรัฐแต่ว่ามหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาที่เป็นผู้รับทุนเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของแล้วก็เอาตัวงานวิจัยนวัตกรรมเนี่ยไปบริหารจัดการแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เอง ครับ
ค่ะ ก็เช่นนี้นะคะตัว TRIUP Act ที่ถูกพูดถึงมากกว่าการแก้ปัญหาวิจัยขึ้นหิ้ง ในที่นี้เนี่ยอยากให้อาจารย์ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันเปลี่ยนอะไรกันแน่
ครับ เอ่อ TRIUP Act เองนะครับมีเอ่อองค์ประกอบที่สำคัญเนี่ยหลายหลายส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเรื่องของสิทธิ์นะครับ แต่เดิมเนี่ยใช่ไหมครับ เอ่อปกติแล้วการที่เราจะมีการให้ทุนเนี่ยผู้ให้ทุนมักจะมีสัญญาให้ทุน แล้วก็ระบุว่า อ๋อสิ่งที่เกิดขึ้นจากทุนวิจัยอันนี้เนี่ยจะกลายเป็นของผู้ให้ทุนใช่ไหมครับ เอ่ออันนี้เองก็เป็นปัญหาที่ได้กล่าวมาก่อนหน้านี้ แต่ว่าพอเป็น TRIUP Act แล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีการ set up ระบบมาว่า อ๋อ พอวิจัยเสร็จ มหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถแจ้งความจำนงได้ว่าตัวเองเนี่ยจะเอาผลงานมาเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็เอาไปบริหารจัดการเองได้นะครับ ต่อมาก็คือเอ่อตัวกฎหมายเองเนี่ยก็ยังเน้นถึงความสำคัญว่า จะต้องมีการแบ่งปันผลประโยชน์นะครับที่เกิดจากงานวิจัยอย่างเป็นธรรมนะครับ ระหว่าง ตัวผู้มีส่วนได้เสีย stakeholder ที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักวิจัยมหาวิทยาลัยเอง หรืออาจจะเป็นกรณีของผู้ให้ทุนด้วย ซึ่งอาจจะได้ประโยชน์ในเชิงการใช้งานนะครับ หรือประโยชน์ทางการเงินก็ว่าไป นะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ ผมมองว่าเป็นการ set up ระบบที่ดีนะว่าเออแบบพอเป็นระบบแบบนี้ปั๊บมหาลัยก็จะต้อง ใส่ใจแล้วว่าอ๋อเราต้อง เอ่อมีระบบการเปิดเผยข้อมูล การวิจัยหรือว่า invention disclosure ที่ดีนะ เพื่อที่จะสามารถต่อมาสามารถเอาไปขอกับทางผู้ให้ทุนได้นะครับ แล้วเราก็ต้องมีระบบในการรายงานการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆเนี่ยไปใช้ประโยชน์นะครับ ประกอบในการขอ เอ่อผลงานออกมาด้วยว่าเออถ้าเรามี แผนที่ดีในการใช้ประโยชน์ในอนาคตนะครับ ผู้ให้ทุนก็จะให้ไอตัวงานวิจัยต่างๆเนี่ยกลับมากับที่มหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเป้าหมายต่างๆเนี่ยก็คืออยากจะทำให้เกิด การใช้งานประโยชน์จริงๆจากนวัตกรรมนะครับ อย่างเช่นอาจจะมีการ license ออกไปให้กับเอกชนที่เขาเอาไปใช้ประโยชน์จริงๆ ไปขายนะครับ ไปให้บริการจริงๆนะครับ หรือปัจจุบันแม้แต่มหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็เริ่มมีการพัฒนาในเชิงพาณิชย์เพราะมองเห็นแล้วว่า เอ่อ impact จริงๆมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่องานวิจัยนวัตกรรมเนี่ยมันออกสู่ตลาด อย่างเช่นมหาวิทยาลัยอาจจะมี startup company ขึ้นมานะครับ หรือว่ามี spin off ออกไปจากมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็นำสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับไปทำธุรกิจไปใช้ประโยชน์ต่อไป
อืมค่ะอาจารย์คะแล้วที่หลายคนบอกว่า TRIUP คือ Bayh-Dole Act เวอร์ชันไทยเนี่ยจริงไหมคะแล้วก็มีอะไรเหมือนแล้วก็ต่างกันอย่างไรเหรอคะ
เอ่อผมมองว่าจริงๆหลักการทั่วไปเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันเลยนะครับ แล้วก็จริงๆเรา เอ่อเรียนรู้จากโมเดลของประเทศสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับ ก็คืออย่างเช่นการให้สิทธิ์นะครับ เอ่อแก่มหาวิทยาลัยเองในการที่เออมาเป็นเจ้าของแล้วก็มาใช้ประโยชน์จากงานวิจัยของตัวเองมาบริหารจัดการเองนะครับ หรือการที่กำหนดเรื่องการที่ต้องมีแผนในการบริหารจัดการนะครับกำหนดเรื่องการเปิดเผยนะครับหรือ invention disclosure ต่างๆนะครับ ซึ่งมีความคล้ายคลึงมากๆกับตัว Bayh-Dole Act นะครับ แต่สิ่งที่อาจจะมีความแตกต่างอาจจะเป็นสิ่งรอบๆนะครับ อาจจะไม่ใช่ตัวกฎหมายเองที่ต่างกันมากมายนะครับ แต่สิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆเนี่ยหรือเราเรียกว่า ecosystem เนี่ยอาจจะค่อนข้างต่างกันนะครับ ก็คือมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่อนข้างมีความเข้มแข็งนะครับ อย่างเช่น สแตนฟอร์ด เอ็ม ไอ ที เนี่ย พวกนี้เขาจะมี ออฟฟิศนะครับเฉพาะเจาะจงเลยที่ทำหน้าที่ในการบริหารจัดการ นะครับ เอ่อเรื่องของนวัตกรรมนะครับ แล้วก็เรื่องของการนำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ด้วย ซึ่งเขามักจะเรียกว่าเป็น ที ที โอ นะครับ หรือ เอ่อ Technology Office ของมหาลัยนั้นนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยเขาก็สามารถทำหน้าที่ที่กำหนดตามกฎหมายต่างๆ ได้อย่างครบวงจร อย่างเช่น มีระบบในการทำ invention disclosure นะครับ มีการทำแผนการนำนวัตกรรมต่างๆไปใช้ประโยชน์ เมื่อถึงเวลาที่มีการจะต้องมีการ license ออกไปให้กับภาคเอกชน ตัว Office ก็สามารถเป็นคนที่สามารถดูได้ รู้ว่าราคาของนวัตกรรมควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ หรือ license ออกไปใน terms and condition แบบไหนอย่างนี้เป็นต้น นะครับ แต่ในบ้านเราเนี่ยนะครับ ecosystem ต่างๆ ถึงแม้จะไม่มีแต่ผมมองว่ามันก็กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ มีการเริ่มสร้างขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องพัฒนาต่อๆไปนะครับ เพื่อให้ มันใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ เหมือนกับว่าทำงานร่วมกันไปกับตัวกฎหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะก็จากที่อาจารย์ได้เล่ามานะคะ ในฐานะที่ตัวดิฉันเป็นนิสิตกฎหมายเหมือนกันนะคะ ก็อยากรู้ว่า ไอ พี Law นะคะมาเกี่ยวข้องกับตรงไหนของ TRIUP Act บ้างค่ะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีเลยนะครับอพอเราพูดถึง ไอ พี ตะกี้ได้ยินคำว่าทรัพย์สินทางปัญญาไปหลายทีใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ย ตัว TRIUP Act เนี่ยไม่ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาพื้นฐานอะไรมากมายนะครับ แต่มันจะมีการกำหนดสิทธิ์ว่าเออใครเป็นเจ้าของอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ อันนี้ขอเล่าไปในเคสพื้นฐานก่อนเนอะก็คือโดยทั่วไปหรือว่าเป็น default ที่เกิดขึ้นก็คือปกติแล้วเนี่ยเราจะบอกว่าใครก็ตามที่เป็นผู้ประดิษฐ์หรือเป็นผู้สร้างสรรค์เนี่ย ก็จะเป็นเจ้าของสิทธิ์ ของสิ่งสิ่งนั้นใช่ไหมครับ อย่างเช่นเอ่อเรามีการพัฒนาเทคโนโลยีผลิตน้ำ อัดลมขึ้นมาแล้วแบบเทคโนโลยีนี้ดีมากนะมันลมอร่อย ซ่านานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับคนที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยีก็คือผู้ประดิษฐ์นะครับแต่ทีนี้มันก็จะมีประเด็นอื่นๆอย่างเช่น ถ้าเกิดมีสัญญาขึ้นมาอย่างเช่นคนที่ประดิษฐ์จริงๆอาจจะเป็นลูกจ้างแต่บริษัทที่เป็นนายจ้างเนี่ยก็จะเป็นมีสัญญาแล้วก็บอกว่าอ๋อจริงๆสิ่งประดิษฐ์แบบนี้ มันจะต้องเป็นของนายจ้างนะ หรือกรณีที่เป็นผู้ให้ทุนก็เช่นเดียวกันนะครับสัญญาให้ทุนก็มักจะมีการกำหนดว่าเนื่องจากเงินมามาจากผู้ให้ทุนดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการใช้ทุนตรงนี้เนี่ยก็คือสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมต่างๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นของผู้ให้ทุน นะครับซึ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นแล้ว ตัวหน่วยงานรัฐของไทยนะครับก็ เป็นเรื่องที่ดีที่เขาแคร์นะว่าแบบเงินรัฐทุกทุกบาททุกสตางค์เนี่ยต้องใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็ต้องมีที่มาที่ไปดังนั้นเขาก็จะแคร์มากๆว่าเออจะต้องให้ สิ่งเหล่านี้ที่ให้ทุนออกไปมันกลับไปสู่เขาเอง นะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันไม่ได้ใช้ประโยชน์ดังนั้นไอ้ตัว TRIUP Act เนี่ยก็จะมาเปลี่ยนการสิทธิ์ตัวนี้นะครับจากที่บอกว่าเออเป็น ของ จากผู้ให้ทุนก็ต้องกลับไปสู่ให้ผู้ผู้ให้ทุนแต่ทีนี้แม่ไม่ละนะครับบอกว่า ได้ทุนจากรัฐไปก็จริงนะครับแต่ว่าพอมีนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์นะครับที่ได้รับความคุ้มครอง ด้วยสิทธิบัตรทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆเนี่ย สามารถกำหนดให้ ผู้รับทุนซึ่งก็คือมหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของแล้วก็นำไปบริหารจัดการนะครับทีนี้มันก็จะมีเงื่อนอยู่ในฝั่งของผู้รับทุนด้วยนะครับผู้รับทุนส่วนใหญ่ในที่นี้ก็คือตัวมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับส่วนคนที่เป็นคนประดิษฐ์นักวิจัยจริงๆก็คืออาจารย์ใช่ไหมครับดังนั้นก็จะมีระบบในมหาวิทยาลัยอีกนะครับว่าอาจารย์เนี่ยมีการประดิษฐ์คิดค้นนะครับภายใต้มหาวิทยาลัยอาจจะมีการใช้ประโยชน์จากแลบใช้องค์ความรู้ที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับใช้ ผู้ช่วยวิจัยที่เป็นนิสิตในมหาวิทยาลัยต่างๆดังนั้น ตัวความเป็นเจ้าของจริงๆเนี่ยนะครับของทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยก็จะเป็นของมหาวิทยาลัยนะครับอันนี้ปกติแล้ว by default ก็คืออยู่ในลักษณะของสัญญาจ้างอะไรต่างๆด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ประกอบไปด้วยก็คือถึงแม้จะเป็นเจ้าของถึงแม้จะเป็นผู้บริหารจัดการก็คืออ่ะไปดูว่าจะใช้ประโยชน์อย่างไรจะขายให้ใครจะโอนให้ใครให้ใครไลเซนส์อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่ามันก็ต้องมีอีกด้านหนึ่งที่มาประกอบกันก็คือด้านในการ แบ่งปันผลประโยชน์ซึ่งมหาวิทยาลัยก็จะมีการแบ่งปันผลประโยชน์กลับไปให้กับผู้วิจัยต่างๆด้วยนะครับอย่างเช่นในมหาวิทยาลัยต่างๆรวมทั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็มีการแบ่งปันผลประโยชน์นะครับส่วนหนึ่งเป็นของมหาวิทยาลัย นะครับส่วนหนึ่งเป็นของผู้ประดิษฐ์ นะครับซึ่งอาจจะเป็นตัวผู้ประดิษฐ์เองที่เป็นนักวิจัยที่อยู่ในทีมต่างๆแล้วก็ต้นสังกัดของผู้ประดิษฐ์อย่างเช่นคณะนะครับหรือสถาบันต่างๆนี้เป็นต้นด้วยนะครับอันนี้ก็เห็นมิตินะครับที่ตัว TRIUP Act มันมาแตะกับตัวกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญานะครับ
อืมค่ะแล้วถ้ามองจากมุมเศรษฐกิจและสังคม สังคมไทยเนี่ยจะได้อะไรจาก TRIUP Act บ้างเหรอคะ
TRIUP Act เนี่ยนะครับมัน มีเป้าหมายว่าอยากจะให้มันมีนวัตกรรมที่นำไปใช้ประโยชน์มากขึ้นใช่ไหมครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับ ตัวศูนย์กลางเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นทางมหาวิทยาลัยละที่จะต้องเป็นศูนย์กลางที่มาขับเคลื่อนนะครับเศรษฐกิจรากฐานที่มาจากตัว นวัตกรรมหรืองานวิจัยต่างๆนะครับ มหาวิทยาลัยเองก็ต้องมี Foundation นะครับหรือมีพื้นฐานที่มันเหมาะสมด้วยอย่างเช่นอาจจะที่พูดไปก็คือมี Technology Office นะครับหรือมีสำนักงานเฉพาะนะครับในการบริหารจัดการพวก นวัตกรรมนะครับสิ่งประดิษฐ์หรือเทคโนโลยีต่างๆพวกนี้ นะครับแล้วก็ต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างมหาวิทยาลัยกับภาคเอกชนด้วยอย่างเช่นมหาวิทยาลัยอาจจะ ลงไปเล่นเองนะครับในฐานะของเอ่อมีสตาร์ทอัพนะครับหรือมีบริษัทที่มหาวิทยาลัยเนี่ยมีส่วนในการบริหารจัดการหรือการเป็นเจ้าของอยู่ นะครับ อันนี้เองเนี่ยจริงๆมันมีเรื่องที่เราเรียกว่าเป็น University Holding Company ต่างๆเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยซ้ำไปนะครับอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยนะครับอย่างเช่นจุฬาเองเราก็จะมี ซี ยู Enterprise นะครับหรือเป็นบริษัท Holding Company ของมหาวิทยาลัยนะครับที่มีบริษัทลูกนะครับเป็นสตาร์ทอัพต่างๆนะครับจากคณะต่างๆสถาบันต่างๆของมหาวิทยาลัยนะครับแล้ว ตัว ซี ยู Enterprise เนี่ยก็เข้าไปถือหุ้นนะครับอยู่ในสตาร์ทอัพต่างๆเหล่านี้เพิ่มขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเป็นโมเดลที่เป็นรูปธุรกิจอย่างเต็มรูปแบบแล้วเนี่ย นะครับมันก็เหมาะสมในการดำเนินธุรกิจใช่ไหมครับอย่างเช่นมีความคล่องตัวนะครับสามารถบริหารจัดการเรื่องของทุนได้อย่างเช่นสามารถเพิ่มทุนได้ ใช่ไหมครับมีโอกาสในการระดมทุนมากขึ้นในอนาคตในรูปแบบต่างๆนะครับสามารถทำกิจกรรมซื้อขายได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วถ้าเปรียบเทียบกับระบบราชการ นะครับ อีกทางหนึ่งที่สามารถทำได้แล้วก็เป็น ช่องทางหลักๆก็คือมหาวิทยาลัยก็สามารถไลเซนส์นะครับตัวเทคโนโลยีเนี่ยออกไปสู่ภาคเอกชนได้โดยตรง นะครับ อย่างเช่นมีบริษัท เป็นบริษัทยาอยากจะมาซื้อเทคโนโลยีจากมหาวิทยาลัยนะครับยกตัวอย่างเช่น ล่าสุดก็เพิ่งมีเคสนะครับของ ตัวบริษัทนะครับในกลุ่ม บี เจ ซี ใช่ไหมครับที่มาซื้อ เทคโนโลยีที่สามารถตรวจวัดนะครับ อะบูมินนะครับหรือว่าเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งในปัสสาวะได้แล้วก็ตรวจ สามารถบอกได้ว่า หรือ detect ได้ว่าอาจจะมีโอกาสในการก่อโรคที่เป็นโรคไตได้ นวัตกรรมแบบนี้ก็ออกสู่ตลาดใช่ไหมครับแล้วก็เป็นประโยชน์ด้วยก็อย่างเคสนี้เองเนี่ยแทนที่ผู้ป่วยจะต้องไปรับการวินิจฉัยจากโรงพยาบาลนะครับแล้วก็เป็น ไปเข้าคิวเข้าอะไรใช้ทรัพยากรของโรงพยาบาลก็ตรวจเองได้ที่บ้านแล้วก็ตรวจได้แบบ early detection คือตรวจได้อย่าง รวดเร็วก่อนที่จะเป็นโรคไตจริงๆด้วยซ้ำไปก็ส่งเสริมพวกสาธารณสุขให้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าทั้งสองรูปแบบนะครับที่เป็นรูปแบบเศรษฐกิจที่พูดถึงไปเนี่ยนะครับอย่างการทำ สตาร์ทอัพ spin-off นะครับหรือว่าการ license ให้บริษัทเอกชนไปทำเองเลยเนี่ยก็อาจจะมีความแตกต่างกันในเชิงของ ความเหมาะสมของแต่ละงานวิจัยด้วยนะครับถ้าเป็นงานวิจัยที่เขาทำมาเพื่อตอบโจทย์เอกชนหรือว่าเอกชนสามารถเอาไปใช้ได้ license ก็อาจจะเหมาะแต่ถ้าสมมติทำมาแล้วอาจจะไม่ได้มีใครมาสนใจทำ license ออกไปเองบริษัทเอกชนไม่ได้สนใจทำเอง อันนี้อาจจะเหมาะว่าเออพัฒนาเป็นสตาร์ทอัพหรือไปลุยต่อเองให้เป็นบริษัทขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถสร้างธุรกิจจากตรงนี้ขึ้นมาเองได้นะครับ ส่วนตรงนี้เองเนี่ยจริงๆมันเกิดประโยชน์หลายอย่างเนอะก็คือเราอาจจะมองว่ามหาวิทยาลัยเนี่ย วัตถุประสงค์หลักก็คือการทำการวิจัยเอ่อการทำการศึกษาและพัฒนาการวิจัยและเทคโนโลยีใช่ไหมครับเพื่อมาประกอบการศึกษาแต่โมเดลต่างๆที่เราพูดถึงต่อไปนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นลักษณะของผลกระทบในเชิงบวกอื่นๆที่ประกอบกันนะครับอย่างเช่น การที่มันมี ผลิตภัณฑ์หรือบริการมากขึ้นเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะให้โดยเอกชน แต่มันก็เกิดผลกระทบในเชิงสังคมใช่ไหมครับมีคนที่สามารถเข้าถึงชุดตรวจได้มากขึ้นเข้าถึงยาได้มากขึ้นถึงแม้ว่าจะทำโดยบริษัทเอกชนก็ตามเพราะว่า หน่วยงานอย่างมหาวิทยาลัยเองเนี่ยถ้าเป็นตัวมหาวิทยาลัยเลยเนี่ย อาจจะไปทำสิ่งเหล่านั้นเองไม่ได้ นะครับต่อมาก็คือผลกระทบกับในด้านของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับว่ามหาวิทยาลัยเนี่ย ก็ได้ประโยชน์จากการที่พัฒนา Ecosystem ต่างๆเหล่านี้ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นการที่อาจารย์เองเนี่ย สามารถ มีเงินทุนในการทำวิจัยเพราะว่าได้รับผลกำไรนะครับหรือได้รับผลตอบแทนจากการสร้างธุรกิจขึ้นมา การวิจัยก็จะพัฒนาต่อยอดไปนะครับหรือการที่เป็นการเรียนการสอนก็ได้ประโยชน์เช่นเดียวกันก็คือพอมหาวิทยาลัย มีผู้เชี่ยวชาญที่เก่งทางด้านการวิจัย แล้วก็รู้ได้ว่าการวิจัยนี้มันจะไปตอบโจทย์ทางด้าน ธุรกิจอย่างไรนะครับก็สามารถนำสิ่งเหล่านี้มาสอนให้กับนิสิตนักศึกษาและนิสิตนักศึกษาที่จบออกไปก็อาจจะกลายเป็นบุคลากรที่สำคัญในการทำงานให้กับสตาร์ทอัพหรือบริษัทเทคโนโลยีต่อไป อันนี้ก็เป็นการพัฒนาเทคโนโลยีโดยรวมนะครับให้กับ ประเทศไทยนะครับ ก็เป็นประโยชน์ที่ผมมอง
ค่ะก็เอ่อถ้าเป็นเช่นนี้นะคะเอ่ออยากให้อาจารย์ช่วยฝากมุมมองให้หน่อยได้ไหมคะว่าเราควรที่จะพัฒนา TRIUP Act ต่อไปยังไงค่ะ
ครับ จริงๆ TRIUP Act เนี่ยมันมีแล้วเนอะแต่ว่าสิ่งที่พัฒนาต่อไปอย่างแรกเลยนะครับผมมองว่า Ecosystem ที่บอกว่าเอออาจจะมีไม่เท่าอเมริกานะครับควรจะมีการพัฒนาขึ้นนะครับอย่างเช่นการเสริมศักยภาพของ ที แอล โอ Technology Licensing Office ของมหาวิทยาลัยนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องมีการสร้างบุคลากรขึ้นมานะครับ บุคลากรที่ทำงานในนี้ก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทั้งเทคโนโลยีทางธุรกิจ และที่สำคัญก็ทั้งกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีธุรกิจเหล่านี้ด้วยนะครับ กฎหมายที่สำคัญและเกี่ยวข้องเลยก็อย่างเช่น กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา จะต้องเข้าใจว่าทรัพย์สินทางปัญญา สามารถมีการคุ้มครองได้ยังไงนะครับ แล้วการที่จะทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นการขอรับความคุ้มครองนะครับ การโอน เอ่อ การทำสัญญาจะต้องทำเป็นในทิศทางแบบไหน ต่อมาก็คือ เอ่อ จะต้องมีความชัดเจนในการแบ่งปันผลประโยชน์กันใช่ไหมครับ เราพูดถึง เอ่อ การได้มาซึ่งผลประโยชน์ใช่ไหม แต่พอมันเป็นรูปแบบของบริษัทแล้วเนี่ย อย่างเช่นมีสตาร์ทอัพขึ้นมานะครับ มี เอ่อ ตัว spin-off ของมหาวิทยาลัยก็คือสตาร์ทอัพนี่แหละขึ้นมาเป็นบริษัท ทีนี้กลายเป็นว่าผลตอบแทนที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบของตัวเงินของค่าสิทธิ์อย่างเดียวละ มันอยู่ในรูปแบบของทุนของบริษัท หรือมูลค่าของบริษัทนะครับ เอ่อ ก็ต้องเข้าไปดูอีกว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยจะสามารถเข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นของมหาวิทยาลัย เอ่อ ของตัวบริษัทเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับ หรือว่าจะได้รับผลตอบแทนต่างๆจากบริษัทที่สร้างขึ้นมานะครับ ได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินปันผลนะครับ หรือผลประโยชน์ตอบแทนอื่นๆในอนาคต ต่อมาที่ผมมองว่าอาจจะเกี่ยวข้องแล้วก็มีความจำเป็นต้องพัฒนาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็คือเรื่องของ เอ่อ ความรู้ความเข้าใจแล้วก็การบริหารจัดการ Ecosystem ตัวนี้นะครับ หนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจก็อย่างเช่นเรื่องของ เอ่อ การขัดกันในผลประโยชน์นะครับ หรือว่า เอ่อ ตัว conflict of interest นะครับ เอ่อ พอเราพูดถึงการที่มีองค์กรต่างๆเพิ่มขึ้นมา อย่างเช่นมี Startup Company มีอะไรขึ้นมาพวกนี้เนี่ย มันอาจจะอาจจะมี conflict of interest เกิดขึ้นนะครับ ระหว่างมหาวิทยาลัย เอ่อ ผู้วิจัย แล้วก็ตัว Startup Company นะครับ หรือผู้ลงทุนใน Startup Company เหล่านั้นนะครับ ตรงนี้เองก็ต้องมีระบบของมหาวิทยาลัยเองที่จะมา set up นะครับ ให้เกิดความชัดเจน แล้วก็ไม่เกิดกรณีที่อาจจะเกิดการขัดผลประโยชน์ต่อกันในอนาคต
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ภูมิศิริ ดำรงวุฒิ ที่ให้เกียรติมาแบ่งปันความรู้กับพวกเราในเรื่อง กฎหมาย นวัตกรรม และอนาคตมหาวิทยาลัยไทย พระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยและนวัตกรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ TRIUP Act ในวันนี้ค่ะ สำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจติดตามรายการ ลอจุฬานิติมิติของเราย้อนหลัง ก็สามารถติดตามรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลอ ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือผ่านทาง YouTube Channel LawChula Channel และ Podcast Chula Radio Plus ค่ะ
และในสัปดาห์ถัดไปจะพบกับประเด็นกฎหมายอะไร แขกรับเชิญท่านไหน รับรองว่าน่าสนใจแน่นอนค่ะ และพบกันได้ที่รายการวิทยุ ลอจุฬานิติมิติ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที ถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุฬา Radio Plus เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาติดตามสาระความรู้และเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการกฎหมายกับรายการจุฬานิติมิติ โดยคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดนาฬิกาทางจุฬา Radio Plus เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์